ชาวชุมชนเกาะมะพร้าวจังหวัดภูเก็ตยังต้องใช้ไฟฟ้าจากเครื่องปั่นไฟมานานนับ10 ปีแล้วนะครับแม้จะเป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ในเกาะกลางทะเลแต่พวกเขาก็ได้ทวงถามถึงสิทธิในการเข้าถึงสาธารณูปโภคด้วยเช่นกันติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองเยาวชนเครือข่ายสิทธิคนจนพัฒนาจังหวัดภูเก็ตครับ
ทุกวันนี้บางค่ำคืนที่เกาะพร้าวจังหวัดภูเก็ต พวกเราและเด็กๆที่นี่ยังต้องอ่านหนังสือโดยอาศัยความสว่างจากแสงเทียน เพราะไฟฟ้ายังเข้ามาไม่ถึงหมู่บ้าน ทั้งๆที่หมู่บ้านอยู่ห่างจากอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเพียงแค่1 กิโลเมตร หลายสิบปีมาแล้วที่เกาะพร้าวยังไม่มีไฟฟ้าใช้ และแสงสว่างที่ได้รับในยามค่ำคืน มาจากแผ่นพลังงานแสงอาทิตย์และเครื่องปั่นไฟ โดยอายุการใช้งานไม่ยืดยาวและสิ้นเปลือง หน่วยงานที่รับผิดชอบบอกจะแก้ไขให้ แต่เวลาก็ผ่านไปนานหลายปีแล้ว
เครื่องปั่นไฟ มาทั้งหมด4ลูกยืดอะไรจุดละประมาณ10 พลัง20 พลัง ของเกาะเนาะแต่ว่าการไฟฟ้านี่ก็บอกว่าประมาณปลายปี54นี้ เขาจะเข้ามา แต่ว่าก็มาสำรวจเรียบร้อยหมดแล้วบอกมาเรื่อยเลย43ก็บอก45นี่จะมา45แล้วก็บอกว่า48มาพอ48แล้วก็ว่า50มา50นี่ก็บอก5 54 54 55แล้ว
อีกหลายชุมชนในจังหวัดภูเก็ตยังต้องเผชิญกับการไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินที่อยู่มานาน เช่นชุมชนปากกระตักพัฒนา หลังจากผ่านการเรียกร้องเพื่อให้ได้มาซึ่งที่อยู่อาศัย จากนายทุนที่ครอบครองที่ดินเกินแนวเขตในเอกสารสิทธิ์แล้ว ยังมีปัญหาการใช้ไฟฟ้าเช่นเดียวกันกับเกาะพร้าว ทำให้ชาวบ้านที่นี่ต้องต่อไฟฟ้าจากชุมชนใกล้เคียง
ชุมชนปากกระตัก
ทำให้จ่ายค่าไฟฟ้าแพงกว่าปกติ
ชุมชนปากกระตักจึงยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ก็เพราะว่าที่ผ่านมาที่ดินยังไม่ถูกต้อง ที่ดิน ได้รับการพัฒนามาตามขั้นตอน คือว่า มีการรวมกลุ่มของชาวบ้านมีเรื่องของออมทรัพย์มีเรื่องของภาคีอื่นเข้ามาสนับสนุน ในการทำให้ชาวบ้านมีโอกาสได้ที่จะทำมาหากินอยู่ในพื้นดินพื้นนี้ได้ แต่ว่าปัญหาทางกฎหมาย ซึ่งยังพูดกันง่ายๆว่าตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยเนี่ยเป็นสาเหตุหลักที่ไฟฟ้าเนี่ยไม่สามารถเข้ามาขยายเขต ให้พี่น้องชุมชนชาวปากกระตักต่าง30 หลังเนี่ยได้ใช้ไฟฟ้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายได้
ภูเก็ตเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของไทย ทำให้นักท่องเที่ยวและคนต่างถิ่นเข้ามาอาศัยและประกอบธุรกิจที่นี่ การพัฒนาสาธารณูปโภคเพื่อรับรองอุตสาหกรรมท่องเที่ยว จึงเป็นเป้าหมายหลัก แต่ชุมชนท้องถิ่นอีกจำนวนมากกลับยังเข้าไม่ถึงสิทธิเหล่านั้น จึงเกิดความแตกต่าง ความพยายามเข้าถึงสาธารณูปโภคของคนจนภูเก็ต ไม่ใช่การร้องขอแต่คือสิ่งที่ควรจะได้รับตามสิทธิที่ควรได้ และมีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของการร่วมดูแล และวางแผนทิศทางของเมืองที่ตนเองได้ฝากชีวิตอยู่ จนชั่วลูกชั่วหลาน นักข่าวพลเมืองเยาวชนเครือข่ายสิทธิคนจนพัฒนาภูเก็ต รายงาน